Udomkan ล้อเล่น
เกมอะไรที่มัน ที่มันแบบว่าสนุกสนุกมากนะ ใครแบบว่าใคร ใครมีแบบว่าแนะนำบ้างไหมอ่ะ เหี้ย อยู่ดีก็อุ๊ยหรือว่า โอ้ยเห็นแบบแบบว่าลุงจีเล่นนี่มา โอเค นี่อุ๊ยโอ้โหเต็มไปหมดเลยโฟคิง บ้าเอออะไรเนี่ยกองถ่ายภาพยนตร์ สถาบันแห่งความโหด What สี่กษัตริย์ว้าวอุ๊ย อันนี้มันคนเล่นเยอะอยู่นะเนี่ยกองถ่ายภาพยนตร์ทำไมต้องเป็นกองถ่ายภาพยนตร์อ่ะ อุ๊ย เฮ้ยโหย เท่อะกระโดดอาชีวะ ช่างอะไรครับ ช่าง <laughs> น่าจะ ช่างปูนครับ เออมันเล่นยังไงอะผมผมไม่เคยเล่นอะ อุ้ยโอ้ย มันกดตรงนี้ได้เลยเหรอแบบเพลงเงี้ยเหรอ จริงอ๋อ เหมือนกันครับ เหมือนช่างแอร์ในตำนานด้วยโห สุดยอดไปเลยช่างแอร์ อุ้ย อุ้ย โอ้ยเอาตายเลยยังผมจะพึ่ง เฮ้ย โอ้โหเกินใหม่ได้ เฮ้ย เฮ้ยเอาแล้ว ตีลานฟันแทงกูเคยแล้วที่ทำกูเคยแล้ว เจ๋งกูเคยทำ <laughs> เฮ้ยเขาแม่งมันเลยว่ะโอ้ยตายเลยนั่น ไอ้ยี่มันฟันกระหนกว่ะเฮ้ยกูอินเว้ยไอ้ เหี้ย ยี่แม่งกูอินนะเว้ย โอ้ยโอ้ยพวกพวกโอ้ยชิบหายละ อ๋อหมุนได้อ๋อ เฮ้ยไปพวกเฮ้ย ไปเว้ยไปตีมันเว้ย ขึ้นรถได้ไหมอ่ะ เหี้ยแม่ง ตีมันดิวะ เออ ขอสักเปิดหนึ่งไง เฮ้ยแม่พวก ไปดิ ไปดิ อืมไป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  อุ้ยนี่คืออะไร อุ้ย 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 มีสั้นอุ้ย เฮ้ย อย่าบอกนะว่ายน้ำไปอ่ะ จะบ้าเฮ้ยจริงปะเนี่ย เฮ้ย ที่โรงเรียนมันฝั่งไหนวะ เฮ้ยกูหนกเว้ย เฮ้ยไอ้เฮียแม่งมาสองว่ะ ไอ้สัตว์นี่ เฮ้ย ไอ้พวก เอ้ยอย่า เฮียหนีดิวะ เอ้ย ไอ้เฮียแม่งกระโดดจะเอาเราว่ะ เออขี่รถแล้วเฮียแม่งขี่รถตามแล้ว เอ้ย มึงเอาดิวะมึงก็เอากูเหรอเอา เอากูเหรอเฮ้ยเฮ้ยเอากูเหรอเอากูเหรอ เอากูอะไร โอ้ตีลันเฟินแทงกูเคยแล้ว เฮ้ย มึงกระโหนกนี่หว่า หึ หึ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  หึหึ หึแอะโอ้เขียวเว้ย What the shit อยากได้รถอ่ะ มีรถขายไหมทูมเอ็ก โอ้ยมันเสกได้งี้เหรอ ขึ้นยังไงอ่ะ อุ้ย What เฮ้ยเอา แต่ ไอ้เหี้ยแม่ง เด็กบ้านมาแถวนี้ว่ะพวก เอ้แม่งพวกใครไปไหนหมดวะ เฮ้ย เจอร่องรอยว่ะ มึงโดน ไอ้อุ้ย ไอเด็กพวกนี้ มึงต้องอยู่แถวนี้แน่ ฮะ อยู่ไหนวะ บีบแต่ไงปิดปิด เฮ้ย โอ้ยดิบดิบดิบ เนี่ยพวกเด็กบ้านอ๋อเราคือพวกเด็กบ้านเหรอ ไอ้เหี้ยอุ๊ยอุ๊ย ตรงนี้เหมือนจะคนจะเยอะเลยฮะ ขับไปเจอกระหนกมาเนี่ยโอ้โหแม่งกำลังตีกันเลย ไอ้เหี้ย มึงหมาดิมึงหมาดิ เฮ้ยลงไงลง ลงจากรถ ลงเดี๋ยวโดนโอ้ย มึงหมาดิกระหนก มึงหมาดิมึงหมาดิ หมาดิแหละโอ้โหแม่งโดนหลุมตลอดเลยโอ้เฮียแม่งไม่มีพวกกันดิ เวฟร้อยยี่ห้าไอว้าว อุ้ย ไปดิ อืมไอ้เหี้ยกูจะไปแก้แค้น ไอ้สัส ไอ้สัตว์เด็กกระโหนกเหรอวะ เมื่อกี้มึงถามกู เจอเด็กบ้านอย่างกู แล้วพวกเราหายไปไหนเนี่ย พวกเรามีอยู่คนหนึ่ง ฮีโร่เอ็กโอโจอะไรเนี่ย ฮีโร่อะไรเนี่ยอุ้ยอุ้ยแหวนแปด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  เฮ้ย ไอพวกกระโหนกเจอแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเด็กบ้านเฮ้ยเฮ้ยพวกเรา เอ้ยเฮ้ยพวกพวกไอ้เหี้ยพวกกระโหนกเหรอเฮ้ยเฮ้ยกระโหนกเหรอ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 ไม่เป็นไรพวก ไม่เป็นไร สวัสดีครับเอา ไปงานพวกโอ้ยโอ้โห โอ้ยเป็นไงพวก เฮ้ยพวกไอ้บูมันมาแล้วว่ะนั่นน่ะ ไอ้เหี้ยพร้อมพร้อมปะวะ แม่งบูมาแล้วว่ะ ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์แม่งบูมาแล้วว่ะพวก ดูบุหรี่ชื่นใจก่อน เฮ้ย เอาเว้ย เด็กบ้านเว้ย อี อี อืม เด็กบ้านเว้ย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 เฮ้ย กา กาจอก กาจอกว่ะไอ้พวกนี้ เฮ้ย ไอ้เหี้ย ช่างโกนบูมาอีกแล้วอ่ะพวกเอาไงดีวะ <laughs> ไอ้ศาสตร์แม่งสั่งสอนหน่อยนะ สั่งสอนหน่อยดิเฮ้ยเอ้า เอ้าเหี้ย เฮ้ยพวก เอ้าเหี้ยพวกกูหายไปไหนวะ ไอ้ไอเด็กบูเด็กบูเหรอเฮ้ย เด็กบูเหรอ อุ้ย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 ใครเก็บมีดโอ้ยโอ้โหเหี้ยแม่งตายเลย เฮ้ย ไอ้ยังเด็กกระโหนกเหรอมึงเด็กกระโหนกเหรอเฮ้ย เฮ้ย <laughs> ชื่อนายด้วยมึงเด็กกระโหนกเหรอมึงเด็กกระโหนกเหรอมึงเด็กกระโหนกเหรอวะ มึงเด็กกระโหนกมึงเด็กเด็กกระโหนกเหรอวะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมึงเด็กกระโหนกเหรออ้าว มึงเด็กกระโหนกเหรอ หืมหืมมึงเด็กกระโหนกเหรอ เด็กกระโหนกเด็กกระโหนกก็ตายอยู่ดิ เตกรถก่อนเตกรถไปช่วยเพื่อนก่อน เอ่มยามาฮ่าฟีโน่โอ้โห ยามาฮ่าฟีโน่ เอ้า เฮ้ย กูเจอแม่ง เด็กบูแล้วว้าวอ่ะเด็กเด็กบูอีกแล้วเหรอเด็กบูอีกแล้วเหรอวะไอ้เหี้ยอืมไอ้สัตว์อืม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 มึงตัวตัวกูได้นะเด็กบูเหรอเฮ้ยเด็กบูเหรอเด็กบูเด็กบูเหรอเฮ้ยเด็กบูเหรอไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเด็กบู อะไรพวกเก็บหมดแล้ว แม่ง เฮ้ยมันหนุกดีว่ะเฮ้ยมันหนุกดีมันหนุกดีว่ะหนุกดีว่ะ หนุกดีว่ะ ไอ้เฮียแม่เด็กบัวอีกแล้วเหรอหืม แม่งเด็กบูแล้วว่ะพวก มีเล่นแม่งเลยไหม หืม อืม อืม อืมอืมอืม แทงตะล่วงไปดิแทงล่วงไปดิซ่า แทงล่วงดิซ่า แทงล่วงไปดิ เติมเลือดก่อนอ๋ออันนี้คือเติมเลือดเหรอ เฮ้ยเฮียเด็กกระโดดมาเฮ้ย เฮ้ย ไอเด็กกระโดดแม่งแค้น ไอสัตว์เด็กกระโดดแม่งแค้นกู เด็กกระโดดแม่งแค้นกูไอ้เหี้ย เด็กกระโดดแม่งแค้นกูเด็กกระโดดแม่งแค้นกูเด็กกระโดดเด็กกระโดดแม่งแค้นกูไอ้สัตว์ไอ้สัตว์แม่งมึงต้องโดนโอ้ยเพื่อนตายไปแล้ว มึงต้องโดนกู ไอ้สัตว์เอ้ย อืมไอ้เหี้ยเด็กบูเหรอเฮ้ยบึงเด็กบูเหรอ อืมเด็กกระหนกเหรอไอ้สัตว์เอ้ย เด็กบูเหรอวะเฮ้ยเด็กบูเหรอวะเด็กบูเหรอวะ ขอหน่อยดิไอ้เหี้ยเด็กบู เด็กบูเด็ก เด็กบูขอดิขอดิเด็กบูอะ เด็กบู เด็กบูขอดิขอขอดิเด็กบู ขอดิเด็กบูอ่ะเฮ้ย เฮ้ย เอ้ย มึงคิดว่ามึงจะหนีรอดเหรอวะ ไอ้เหี้ยเด็กกระโหนกไอ้สัตว์ โอ้โหไปไรพวกเราโคตรเก่งเลยว่ะ ไอ้สัตว์ สวัสดีเพื่อนสิ เอ้ยสวัสดีครับไหนมันมาแล้วไหนอะ เอ้ยยายยายน้องไอ้น้อง ไหนคิตตี้ตัวไหน เฮ้ยคิตตี้ช่วยด้วยคุณตัวไหนอะ อุ้ยโอ้โหเอาแล้ววะเอาแล้ววะ ไอ้เหี้ยมึงมึงเด็กมึงเด็กบัวเหรอไอ้สัตว์ อุ้ยโอ้โหแม่งฟักกูดีมาดูดเลย อ๋อนี่อย่าซีเลงอย่าซีเลง อย่า อย่าซีเลงเหรอเอ้ยพิมพ์ยังไงอะ เดี๋ยวซื้อ เดี๋ยวซื้อลิง นี่ โคตรจ๋าบอะโคตรเอาอะพี่ โอ้ยโอ้ย เออช่วยด้วยช่วยด้วย ไอ้เหี้ยมึงถามเพื่อนกูเหรอไอ้เหี้ยมึงถามเพื่อนกูอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอ้เหี้ยเด็กบูอุ้ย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 โอ้ตายไปแล้วคิตตี้คิตตี้ตายไปแล้วใช่ไหม มึงไอ้เหี้ยมึงถามเพื่อนกูไอ้สัตว์ถามเพื่อนกูเหรอเฮ้ย อืมโอ้ยโหล้มหาไปเลย เออตายแล้วเพื่อน เฮ้ยคิตตี้มาเร็ว มาเอาพวกเราแล้ว โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระดกเฮ้ยอืมมึงกระดกเฮ้ย คิตตี้ เดี๋ยวพาไปตีกระหนกเฮ้ย เฮ้ยกระหนกหมดแล้วเอ้ยเดี๋ยวพาไปตี เด็กบัว เอ้ยเอส อืม เฮ้ยเป็นไงบ้างวะ แม่ง โอ้โห เฮ้ยรถลงล้อใหม่วะโคตรเท่เลย รถลงล้อใหม่เหรอ โคตรเท่เลยว่ะ ไป ไปเลย ขับยังไงอ่ะ ขึ้นมาน้อง อืมแต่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  เออแม่งลุยเว้ย ไอ้ ไอสัตว์เด็กบูแม่งแม่งเปรี้ยวว่ะ เอาแม่งหน่อยดิ อืม เมื่อคืนแม่ง โทรมาว่ะแล้วบอกว่าอยากเจอ เอ๊ะ เอ้ย เอ้ย ลุย โอ้ยติดเฮ้ยบัก ลุยแม่งดิ <laughs> ลุยแม่งดิ ไอ้เหี้ยแม่งเด็กเด็กบัววะเฮ้ย ไอ้ควย เด็กบัววะไอ้สัสเด็กบัววะไอ้สัสเด็กบัวไอ้สัส ไอ้เหี้ยเราแม่งมันโคตรแก๊งเลยว่ะ แล้ว แล้วมันโคตรแก๊งเลยว่ะอุ้ยโอ้โหแม่งเพื่อนมาแล้วว่ะ ไอ้เหี้ยแล้ว แม่งเราไม่โคตรแก๊งเลยว่ะ แม่งเอ้ยเราแม่งคุมที่เนี้ยว่ะ เหี้ยโคตรเท่โคตรเท่โคตรเท่ เฮ้ยโหแม่งเด็กอาชีวะมาแล้วว่ะแม่งเข้ามาเรียนว่ะ เด็กอินแม่งมาใหม่แล้วว่ะ เอาแม่งหน่อยไหม ย้ายย้ายสถาบันก่อนย้ายสถาบันก่อน อยากอยากไปอินอ่ะ เอ้ยไปเรียนอินบ้างดีกว่านี่ไปเรียนอินไปเรียนอิน เฮ้ยคิตตี้ตามมาคิตตี้ตามมาเรียนอินเรียนอินเรียนอินกันเรียนอินกัน เยอะเด็กบ้านแม่งเยอะว่ะ ไปดิน้องลุยดิวะ ไป เสกรถก่อน เสกรถเอ้ยจักรยานไม่เอา ไม่เอาจักรยานเอ้ยแต่ก็ จะไปจะไปน้องชาย เฮ้ยอย่าไปคนละคันเลย อุ้ยเอา ไปไปไป อ๋อตัดนะตัดตัดตัด ไปเว้ยไปเว้ย อิดคืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ คืออะไร วะ what what the shit เฮ้ยไปด้วยไปด้วยไปด้วยคิตตี้ ไปเลย ปตีเด็กบ้านดิฮะ ฮะ เด็กอินอย่างเราอ่ะไอ้เหี้ยแม่งเด็กบ้านแม่งเปรี้ยวซ่าว่ะ โอ้ยเด็กบ้านแม่งเต็มเลยว่ะ <laughs> โอ้ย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  แล้วกูออกไงอ่ะ โอ้ย อุ้ยบัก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  เฮ้ยออกคนเองเลย ไปไปเว้ย ไปไปไปขึ้นมาเร็ว โอ้ยโอ้ยยางไม่ค่อยดีเนี่ยต้องไปเปลี่ยนยางเนี่ย ต้องไปเปลี่ยนยางเนี่ยต้องไปเปลี่ยนยางเนี่ย เฮ้ย ไอ้เฮียเด็กกระดกแม่งวิ่งมาแล้วว่ะ คิตตี้เอาไงดีวะ เฮ้ยโอ้โหใส่ก่อนเลยเหรอเฮ้ย เปิดก่อนได้เปรียบเหรอ มึงก็มาดิ มึงได้สวดอภิธรรมศพแน่ไอ้น้องไอ้เหี้ยนี่ เปรี้ยวซ่าเหรอเปรี้ยวซ่าเหรอเหี้ยไอ้ อืม ไอ้เหี้ยเก่งมึงเจ๋งเหรอเฮ้ยเก่งเจ๋งเหรอเฮ้ยเก่งเจ๋งเหรอ เก่งเจ๋งเหรอเฮ้ยมึงเก่งเจ๋งเหรอเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเก่งเก่งเจ๋งเหรอ เจ๋งมากเหรอเฮ้ยเฮ้ย เจ๋งมากเหรอเจ๋งมากเหรอเจ๋งมากเหรอ เจ๋งมากเหรอเจ๋งมากมั้ง เจ๋งมากมั้งเจ๋งมากเหรอเฮ้ยไอ้น้อง ไอ้น้องมึงเจ๋งมากเหรอมึงเจ๋งขนาดนั้นเลยเหรอวะ ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยต้องไปรับเพื่อนกูอีก เพื่อนกูไปไหนแล้ว เอฟร้อยยี่สิบห้าไปเลย แปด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  อ๋อคิตตี้แม่งอยู่ไหนวะ โอ้ยโอ้โหชิบหายแล้ว เฮียเด็กกระหนกแม่งโคตรเจ๋งเลยว่ะ เจ๋งนักเหรอวะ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 เฮ้ย เด็กกระโดดโคตรเจ๋งแล้วว่ะ เอา ไปไหนวะ ขึ้นรถกัน คิตตี้อยู่ไหนเนี่ย ไอ้เหี้ยมึงเปรี้ยวซ่ามากเหรอมึงอยากโดนเหรอวะ เฮ้ยกูสาปล่อยมึงแล้วนะ ไอ้เหี้ยแม่งวิ่งหนี แปะ เอาเกาเลี้ยง <laughs> ไม่ใช่เอาโอเลี้ยงที่หนึ่ง เฮ้ยเด็กกระดกแม่งมาว่ะ เด็กกระดกแม่งมาว่ะเด็กกระดกเด็กกระดกเด็กกระดกแม่งมาว่ะไอ้เหี้ย เด็กกระดกแม่งมาว่ะไอ้สัตว์ เด็กกระดกแม่งเด็กกระดกแม่งเด็กกระดกแม่งมาว่ะเด็กกระดกแม่งมาว่ะเด็กกระดกแม่งมาว่ะกูฆ่าเพื่อนมึงแล้วอ่ะกูฆ่าอุ้ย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  ไอ้เหี้ยแม่งวิ่งดิ วิ่งดิวะ ซูมเอ็ก ฝากไว้ก่อนเถอะมึง <laughs> ฝากไว้ก่อนเถอะมึงมึงตายแน่ ไปไปไปพวกเรา ไอ้เหี้ยเพื่อนกูไปไหนวะเนี่ยอู้ย เพื่อนกูแม่งไปไหนแล้ววะ เฮ้ย เตะท่าดูบุหรี่ข้างบนเหรอ เฮ้ย เยี่ยมเตะท่าว่ะ เอ้าไปไหนแล้ววะ เอ้า ไอ้เหี้ยเจอเด็กบ้านลุมว่ะพวก ฮัลโหลพวกอยู่ไหนเนี่ย เหี้ยโทรหาได้วะ เฮ้ย ไอฮีโร่นี่หว่าเราเคยเป็นเพื่อนกันเนี่ย ว่าไง เฮ้ย เฮ้ยมึงถามเพื่อนกูเหรอเฮ้ย มึงเก่งเจ๋งเหรอมึงถามเพื่อนกูอุ้ยอุ้ยอย่าเพื่อนเพื่อน มันกดยังไงอุ้ย โอ้ย ฆ่าตายเลยเหรอจะพิมพ์อ่ะ เอ้าไม่ใช่